พี่น้องก็น่าจับตามองเป็นกรณีพิเศษก็เป็นเที่ยวที่สำคัญเพราะว่าเรือทั้งสองลำนั้นทำจากอู่อินทรีเหมือนกันบอกง่ายๆว่าเป็นบ้านที่เคยอยู่เป็นอู่ที่หอยนอนช่างอินทรีพี่น้องจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครเป็นคนตกแต่งทำเรือไม่ว่าจะเป็นหงฟ้ามหาราชและพรปูเสียอ่อนน้ำลึกก็ชนเลยทีเดียวเอาแล้วใส่กันมาลงผายแบบเต็มใบใส่กันมาจ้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 าสายน้ำใจกระสานสามเซนเอาละดิเอาละดิต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลงผายแบบเต็มใบหงฟ้ามหาราชก็แชมป์นะจ๊ะที่สนามกุดจงอางพอปูสีอ่อนก็แชมป์เหมือนกันเมื่อแชมป์จนแชมป์มาเจอกันแล้วอะไรจะเกิดขึ้นมาดูดีๆดูดีๆมีเหละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูดีๆครับแชมป์ชนแชมป์ครับหงฟ้ามหาราชกับปูพรปู่ศรีอ่อนครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วท่านผู้ชม
ก็ถือว่าต่างคนต่างเป็นแชมป์ครับแต่อยู่คนละปีแม่แถวแถวนี้มีใครบ้างเอาแล้วเริ่มบอกเริ่มขยอกเริ่มกอดเข้ามาเริ่มกอดเข้ามาแม่ไม่ได้ข้ามไม่ได้ราวีเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มเบียดเริ่มเบียดกันมาว่าไงพรปู่ศรีอ่อนพรปู่ศรีอ่อนมันจะเสียแชมป์ง่ายๆเป็นไปไม่ได้เอาแล้วหงฟ้ามหาราชปีที่ผ่านมาแชมป์หลายสนามแต่ปีนี้ไม่แน่ใจแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมอีกประมาณ120เมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้โอ้โหว่ายังไงหงฟ้าเบียดขึ้นมาพรปู่ศรีอ่อนเบียดมากอดคอมาที่จุดเอาอย่างนี้เอาดิตัวจะคนจะตัวนี้เลี้ยวแรงกันจะเปิดก๊อกสุดท้ายใครจะเล่นดีเริ่มจะก๊อกก๊อกแล้วเบียดทันไปตอนนี้พรปู่ศรีอ่อนศรีอ่อนเบียดมาตอนนี้หงฟ้าเบียดกันอย่างนี้ตอนนี้เราศรีอ่อนเบียดมาคนอยู่ที่สร้างมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาเลยเอาละว่าถูกขี้สูสีดูดีใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวสีอ่อนมหาราชสีอ่อนมหาราชสีอ่อนมหาราชและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
ไปมาแล้วไปมาแล้วหัวใจก่อนสิวาย
โอ้ยนั่งกับเมียค่ะ
นั่งกระตื่นเต้นค่ะสวยงามพลังแปด
แมนบ่พูดอุตสาห์จะมานั่งไก่นั่งเลยค่ะ
นี้ตายใจเหี่ยวเลี้ยวทางไหนแรงใจสู้ปีนี้เพื่อวัดของเรา
ลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่ 8 ซึ่งเป็นเรือในสายบี ระหว่างเรือพรปู่ศรีอ่อนล่องน้ำแดงพบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสิน รูปตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงิน เป็นเรือหงฟ้า มหาราชเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้
มาดูเที่ยวที่ 9ท่านผู้ชม ในภาคเช้าเป็นเรือในสายเอท่านผู้ชมครับ เจ้าปู่พิภพนาคาถูกบรรจุไว้ในร่องน้ำสีแดง ส่วน นางพญานาคีนั้นถูกบรรจุไว้ในร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้